สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คิมจะพาทุกคนไปงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดนะคะทุกคน ซึ่งจัดอยู่ฝั่ง เอ่อ ฝั่งริมแม่น้ำ ที่ติดกับแคนาดานะคะ ถ้ามองออกไปก็จะเห็นฝั่งแคนาดานะคะ ส่วนตัวคิมเองนั้นอยู่ฝั่งอเมริกานะคะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศเส้นทางที่กำลังจะไป ร้านอาหารหรืองานเลี้ยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมมางานวันเกิดนะคะ มางานเลี้ยง อยู่ริมแม่น้ำนะคะทุกคน ตรงนี้คือที่จอดเรือเรือเรือนะคะ ให้ดู ไอ้ที่เป็นเหล็กสูงๆนั่นคือสะพานนะคะทุกคน เนี่ยเขาเอาสะพานลงแบบนี้นะคะ เพื่อให้เรือข้ามได้นะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะค่อมสะพานออกเหมือนบ้านเราอ่ะ เหมือนสะพานพุทธบ้านเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะทุกคน อันนี้ตอนนี้เราขึ้นมาที่อาคารงานเลี้ยงแล้วนะคะทุกคน เราอยู่ในมุมสูงแล้ว ดูสิ สวยไหมคะทุกคน
ทุกคนเห็นทางออกของเรือไหมคะ ฝั่งไกลๆทางนู้นที่มองเห็นฝั่งก็จะเป็นฝั่งแคนาดานะคะทุกคน ส่วนฝั่งทางเรือเยอะๆนี้ก็เป็นฝั่งอเมริกานะคะ มองข้ามไปก็เป็นฝั่งแคนาดาแล้วค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่อยู่ชั้นสามนะคะทุกคน ช่วงเที่ยงๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ ทุกคนที่มีเรือจอดอยู่ฝั่งทางอเมริกานะคะ ก็จะจะทยอยเอาเรือขับออกไป ชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งประเทศนะคะทุกคน และแล้วช่วงเวลาอาหารก็มาถึงนะคะ คิมก็ทานสลัดกับไก่นะคะ แล้วก็ลาซานญ่านิดหน่อยนะคะ นอกนั้น ก็ทานไม่ทานอะไรเลยค่ะ เพราะว่าคิมไม่ค่อยชอบอาหารฝรั่งเนาะ ก็คิดถึงอาหารไทยอะ คิดถึงส้มตำอะไรแบบเนี้ย คือคิดถึงอาหารซีฟู้ดที่ประเทศไทยนะคะทุกคน
คนได้ลูกโป่ง ได้ลูกโป่งกลับบ้านสองลูกค่ะทุกคน เพราะว่าเอาไปให้ซันนี่ซันนี่เขากลัวลูกโป่ง <laughs> ซันนี่เขากลัวลูกโป่งค่ะ ก็เลยเอาลูกโป่งลูกโป่งไปหลอกซัน